โรงเรียนวัดท่าโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวัดท่าโก มีห้องน้ำทั้งหมดสองหลัง ซึ่งได้แก่ ห้องน้ำชายหนึ่งหลัง จำนวนสามห้อง และห้องน้ำหญิงจำนวนหนึ่งหลัง ทั้งหมดสี่ห้อง ได้มีการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซม โดยมีการเปลี่ยนประตูห้องน้ำ เปลี่ยนฝาโถส้วม ทาสี ไฟฟ้า และได้มีการวาดลวดลายที่สวยงาม โดยหลังจากการปรับปรุงซ่อมแซมแล้ว ห้องน้ำมีความสวยงาม ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยต่อผู้ที่มาใช้บริการ พร้อมทั้งมีการปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการดูแลรักษาความสะอาดอย่างถูกวิธี
ครับผม ใช้ได้หมดทุกคนเลยครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิสราทับทิมหินค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวัดท่าโกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวลิศราทับทิมหินค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดท่าโกค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอห้องน้ำสะอาดค่ะ
หนึ่งจุดล้างมือค่ะ น้ำใสสะอาดค่ะ บรรยากาศปลอดโปร่งค่ะ มีรั้วปิดกั้นค่ะ ธรรมชาติค่ะ มีบรรยากาศร่มรื่นค่ะ
สีสันสดใสค่ะ
สุขลักษณะค่ะ
มีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ห้องน้ำสะอาดปิดมิดชิด มีไฟใช้ที่เพียงพอค่ะ
สุขาดีมีความสุข
สวัสดีมี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศวัฒน์ทัพทวี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดท่าโก วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้องน้ำที่สะอาดในโรงเรียนนี้ครับ หนึ่งสะดวกสองสบายสามสุขลักษณะสี่สะอาดห้ามีคุณภาพ แล้วก็สวยงามด้วยครับ หนึ่งเลยคือ นี่คือน้ำใสมากคือสะอาดด้วยนะครับผม สองคือสีสวยมากเลยครับสามมีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ด้วยครับ สี่มีธรรมชาติด้วยนะครับ ห้าห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับผมไม่เชื่อผมทำให้ดูครับ เยี่ยมมากเลยครับ